ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วนะเรา สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ออกกันอีกแล้ว ออกสิบโมงอีกแล้ว <laughs> จะไปเช้า แต่ก็ไม่ได้เช้าสักทีนะครับ วันนี้ว่าจะไปขี่รถเล่นแถวราชบุรีสักหน่อย
Okay.
จะไป ไปไหนเดีย นึกไม่ออกอะ <laughs> แต่รู้ว่าจะไปราชบุรีครับ ไปผ่อนคลายอารมณ์หน่อยครับ หลังจากที่เครียดมาอย่างต่อเนื่องเกือบเดือน ช่วงนี้น้ำขึ้นครับเนี่ยดูในคลองเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็ออกออกจากที่บ้านที่นนทบุรีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวที่พายุยาวๆ ช่วงนี้มีกระแสว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพเหมือนปีห้าสี่ครับ ปัจจุบันนี้วันที่ สิบ นะครับ สิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาแปดนาที ใครจะให้ฉันไปบ้าง ขอฉันไปหน่อย มีจุดหมายอยู่ประมาณ สามสี่ หมายนะครับ ที่ว่าจะไป แต่ตอนนี้มันสิบโมงแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่หมาย หมายเดียวก็เอาครับวันนี้ <laughs> เสียนเลื่อน หลังจากที่ผ่านวิกฤตน้ำมันแพงมาสักระยะหนึ่งละ น้ำมันเบนซินลิตรหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าบาท ตอนนี้น้ำมันลงครับ เหลือ ลิตรหนึ่งประมาณสามสิบห้าบาท ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ตอนนี้สามห้าก็เอาแล้วครับ ไปละ ต้องไปละ ไม่งั้นเครียด ล้อหมุนเมื่อไหร่เราก็ยิ้มได้ครับ โอเค เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนครับ เฮ้ย ทำไมน้ำมัน น้ำมันลงอ่ะ อะไร ดีครับ โซฮอล์เก้าห้าครับ เต็มถัง สามสิบ ห้าบาท สี่สิบตังค์ กี่ลิตร สิบห้าลิตร หกร้อยอยู่ปะวะ ฮะ เอา เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ เอาเต็มอะครับ <laughs> ผม ผมประมาณดูว่าเออ มันหกร้อยไหวเปล่า น่าจะไม่ไหว ห้าร้อยเก้าสิบ โอเคครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณมาก แม่น้องบริการดีจัง ไม่หกไม่เลอะ สุดยอด มันเสร็จแล้วครับ ก็เดินทางกันต่อ จุดมุ่งหมาย ราชบุรี go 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 ทำอะไรกัน อ๋อ น่าจะสูบน้ำออกจากนา ที่นี่ก็เป็นอำเภอไทรน้อยนะครับแถวๆบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ที่นี่ยังมีท้องนาให้เราได้เห็นอยู่ ผมอยู่บ้านนอก <laughs> บ้านอยู่นนท์ครับ แต่ก็บรรยากาศก็เหมือนกับต่างจังหวัดทั่วๆไปครับ มีไร่นาสวน ที่นี่ยังยังถือว่ายังมีธรรมชาติที่เห็นเยอะอยู่ แต่เราก็ยังอยากจะไปเห็นธรรมชาติที่อื่นอยู่ครับ เราไปบางเลน แยกคหะ ไม่ใช่ แยกเคหะการเกษตร โอ้ยเลี้ยวซ้ายนครชัยศรีเย้ แม่น้ำนครชัยศรี น้ำเยอะครับช่วงนี้ ลุ้นอยู่ครับว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพ ท่วมนนท์ไหม ไปไหนวะเหรอมันก็มีต้องมีหลงมีเลยกันบ้างเนาะเจ๊หลง เจ๊ชินครับ เจ๊ชิน เรื่องหลงเป็นเรื่องธรรมชาติ เจ๊ไม่ช่วยดูเลย ผมก็ ก็ออกมาสู่ถนนใหญ่ได้แล้วครับ <laughs> ผมคิดถึงบ้านเหลือเกิน <laughs> ผมคิดถึงลูก คิดถึงเมียอ้าว
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ใช่ เมียอยู่ข้างหลัง <laughs> คิดถึงลูกครับ โอ้ หลงอยู่ในป่าตั้งนาน ก่อนจะออกมาถนนใหญ่ เออว่ะ แต่เดี๋ยวต้องแวะก่อนครับ เพราะว่าจะต้องดู จี พี เอส นิดนึงว่า สิ่งที่ที่เราจะไปเนี่ย มันอยู่ตรงไหน พักก่อนนะเจ๊
ฮะ
พักก่อนนะ
ทำไมไม่พักในปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวต้องดู จี พี เอส ก่อน เดี๋ยวนะพี่ขอดู จี พี เอส แป๊บนึงนะ รถติดแต่วันเนี้ยอะไรนะ ฮะ เอ้ยจะพูดอะไรอย่างนั้นน่ะไม่เห็นได้ยินเลย
อืม
โอเค ไป เป็นไรเนี่ย ฮะ
อะไร
เป็นอะไร
หายใจไม่ออก
อ่ะไปขึ้นรถ เดี๋ยวซื้อยาหอมให้กินนะจ๊ะ <laughs> เจ้ายาหอมก็บอกพี่สิพี่จัดให้ คำเฮีย เวลาที่เมียเริ่ม งี่เง่าเนี่ย <laughs> ดูอาการออกเลยนะ เราต้องสงบไว้ เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแวะซื้อยาหอมให้ สกอยรับประทานก่อนนะครับ สกอยแต่โอเคครับไม่ว่ากันเพราะว่า แดดมันร้อนจริงๆอ่ะออกทริปนะครับออกทริปมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมบอกเลยนะยาดมยาลมยาหม่องเนี่ยต้องเตรียมไว้อะ <laughs> เตรียมไว้ให้เจ๊ เอ้ย เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนครับ ครั้งที่สอง หลังจากที่ออกมาจากบ้าน แวะปตท.ซื้อยาหอมให้เจ๊ก่อน อ้าวไอ้ <laughs> ทางเขาอยู่ไหน ว่าพักก่อนพักก่อนเจ๊ไม่ไหวแล้ว
พี่มันคงไม่เต็มหรอกแม่
<laughs> อ่ะไปซื้อยาหอมมาเลย
ผมมา
เนี่ยในนี้มียาหอมขาย
กินอะไร กิน black coffee เหรอ
หืม
กินอะไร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 
กินอะไรอ่ะกินด้วยกันเหรอ
นอกเส้นทาง
ได้ยาหอมแล้วเจ๊ ฮะ โอ้ดีขึ้นเยอะเลยนะยาหอมเจ๊เนี่ย แหมเมื่อกี้ก่อนได้ยาหอมนะหน้าตาขมุกขมัวจะเป็นจะตายพอได้ยาหอมปุ๊บแหมไงชงยาหอมให้กินเรียบร้อย อ่ะไม่เอา งี่เง่า งี่เง่าขี้เหงาเอาแต่ใจ
ไม่เหงานะ
ไปเดี๋ยวไปต่อ เตรียมตัว โคตรโคตรเก่าเลย โอ้โหกูเก่าชิบหายเลย
เนี่ยทำร้ายอีกแล้ว เป็นผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงได้เก่งมาก
เนี่ยเฟกตลอด
เมื่อกี้เห็นอยู่ในภาพ
อะไรอะไรอะไรมันติดแก้ม
ไม่ได้เมื่อกี้กำหมัด
ที่จับเมื่อกี้เมื่อกี้มันติดแก้มไม่ได้กำไม่ได้กำ เห็นแล้วนึกถึง พี่มิก น่าจะมากับกวนที่เราเจอเมื่อกี้ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะเห็นบอกว่าตอนเย็นมี meeting กันที่สามแยกวังมะนาวฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ ชอบจังเลยอะ ตัวนี้น่าจะเป็น ซี วี โอ ราคาเอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้ ฮาร์เลย์ตัวนี้
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เข้าบ้านคา ราชบุรี
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ไปกัน
As
ตอนนี้เรา กำลังจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามสามเจ็ด กำลังจะหาข้าวรับประทานกัน เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะไปกินข้าวกันที่ไหน มีร้านที่เราเคยเห็นเขารีวิวไว้ เราก็จะตามไปดู
As you fade away,
ว่ามันเป็นอย่างไร ไปครับไปกัน
as you fade away.
หิวแล้วเนี่ย ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so
ตามที่พยากรณ์อากาศนะครับ ที่ เราได้ดูมาเนี่ย บอกไว้ว่า ก็เดี๋ยววันนี้ คุณจะเจอฝนนะจ๊ะ ก็มาตามนัดจริงๆด้วย เขาบอกว่าช่วงประมาณบ่ายๆครับ บ่ายสองฝนจะตกที่สวนผึ้งที่ราชบุรี นั่นนะครับ มาตามนัดมารอแล้ว มาไวกว่าที่คิด เราก็คงต้องลุยฝนกันแน่นอนวันนี้ ไม่รู้เจ๊พร้อมเปียกแค่ไหน แต่เราไม่กลัวอยู่แล้วครับฝนนะ <laughs> ชอบสนุก เส้นนี้ก็ไปสวนผึ้งได้ น่าจะไปโผล่ที่ชัดป่าหวายครับ โอ้ข้างหน้านี้มืดมากเลยฮะ ฝนตั้งเข้าอีกแล้ว หวังว่าเราจะไปถึงที่หมายก่อนที่ ฝนจะตกนั้นนะครับ ไหนวะ ก็เราว่าเฮ้ยเยี่ยมมันไม่มีถนนนี่หว่า ไป เฮ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> โอ้ย อะไร ตกใจหมด ถ้าอยู่ดีหันมาจะดูเห็นมือ โอ้ ตายแล้ว ก็จะน่ะฝน แน่นอน มืดตื้อเลยอ่ะ โอ้โห อะไรนะ เออ อีก อ้าว ไอ้นี่ตัวรอด เก็บโทรศัพท์ไม่บอกเลย ลุ้นเนี่ยอาจจะเปียกนิดหน่อย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Game over.